ค่ะมาคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการเผาทุเรียนนะคะ ซึ่งบุ๋มก็ไปเห็นในหลายๆคลิปมาก็เลยอยากจะมาลองทำดูมาเพื่อนๆอ่ะบุ๋มพาลองทำดูนะคะอ่ะอันดับแรกเราก็ตั้งเตาก่อนเนาะ ตั้งเตาให้ไฟร้อนอุ่นกลางๆอ่าวางทุเรียนลง วางทุเรียนลงไปนะคะแล้วเราสักพักเราจะเผากันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะพลิกไปพลิกมาเนาะวันนี้ผมเอามาทำให้ดูสองลูกนะคะ ค่ะก็ทุเรียนสองลูกนี้ซื้อมาโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนาะซื้อมาสองลูกอยากลอง <laughs> เห็นแต่ในคลิปก็ทำกันเดี๋ยวมาลองดูซิวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่าโอเค เราก็ย่างย่างอ่าพลิกไปพลิกมา รอสักพักหนึ่งอ่า ทุเรียนก็จะห่ามๆหน่อยเนาะย่างออกมาบุ๋มคิดว่าน่าจะหอมน่าดูดู อ่าไฟแล้วก็ลุกนิดนึงค่ะก็จะเผาเผาพลิกไปพลิกมา ห้าถึงสิบนาทีค่ะประมาณนี้ อืม อ่าระหว่างก็รอไปก่อนเนาะอ่า เรามาดูกันมันเป็นยังไงบ้าง ว้าว ร้อนนิดนึงนะคะโอ้ยกลิ่นมาแล้วกลิ่นก็จะหอมๆเลยนะคะหอมกลิ่นแบบไหม้นิดนึงนะคะเหลืองหอมน่ากินมากเลย ดูสิเพื่อนๆ มันจะไหม้แต่ข้างนอกนะคะข้างในจะไม่ไหม้เนาะโอ้โห หอมมากเลยค่ะหอม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะใส่จานแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะทำการค่อยๆแกะออกทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะ อุ้ยร้อนร้อนร้อนนิดนึงนะคะ อ่าช่วยกันแกะค่อยๆแกะ มีเด็กอยากกินคนนึงก็เดินวนไปวนมารอแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอแกะก่อน เฮ้ย มันจะเป็นยังไงนะเผาทุเรียนครั้งแรกเห็นแต่ในคลิปก็ทำกัน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้ นี่แกะเสร็จเรียบร้อยหอมมากเพื่อนๆ